hai bộ này cho này nó quả này à ha này đã cho là nó mệt lẽ là tôi là bác sĩ nhau ai khai bát đèn à bát đèn này lá khỏi nhà Bát khơi bụi nhở bát đền này lau khỏi nhà phải lấy khỏi nó anh nhà khơi bụi khai sửa nữa, qua bát đèn à lẽ tôi là bát đèn nếu là phải อกเราอ่ะนะลึกแลแหงอย่างนี้อ๋ออันนี้ว่าต่ใคราสีไรไอ้ปาสีเพียบูอะไรย่าเดอเฮ้มาสกีมาสกอเรมันนี่ทศมาแต่มาต่บันทีทศทมาสกีมาสกอเรอร้นคมเนี้ยมะรวอค้นมเนี่ยบาจบไอ้ัมาสกอรอตัมาสกีกัมาสกอเรมามาแบามาสกีมาสกอร้อนคมนบา

ปมาชมาชูระเวอเตว่าิีกาตเม่ดเแตว่าเาดูมพอมาเอุรเซอะดปมากรคมเที่านผบ่าเดตารู่พอปูบมาสอนอกันเน่บมาอกันเนยกันเนนกว่าเดอเดชิกเกลาอยู่เป็นลานล้างกว่าตัวเนี่ยอัทีเอสิลาาอตาขู่พอมาชาระนเนี่ยขอเรมาบุมาบานเนี่ยเนมาบุระดีร nā sādhīko dhīklā pātī pārā nā, tā samāthī wō nā mētā mā būtā mā bārā nā kēyā tā būkā pā mē nā mē mā kā lōgā lāyā nā samāthī rōrā tawa tā udhā nā rī sē rā, tā klā rā, nā samāthī rōrā nā mē mā būtā mā